สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอารวบรวมเพนียดชานหักมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพนียดยายบลที่เฮ็ดอยู่มันจะมีอยู่ ชานหักปรับได้ถอดได้กับชานหักปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ มีสองแบบแล้วก็มีสองรูปทรงเนาะค่ะ มีทรงกลม ทรงกลมกับทรงดอกบัวเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นชานหักปรับได้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะถอดบ่ได้ ทรงกลมเอ้ยทรงดอกบัว กลมทีเนาะค่ะเนาะ ความยาวก็ประมาณเมตร 10 เซนค่ะ ความยาวทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็น ชานหักปรับได้ต่อได้ข้างหนึ่งแต่ว่าข้างหนึ่งเป็นเสือตบตูดค่ะช่างกำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ เป็นเสือตบตูดแต่ว่าบ่ทันมีเจ้าของเนาะค่ะเนาะที่ ลูกค้าเพิ่น พอดีเพิ่นเห็นไม้งามเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดดัดแปลงขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อมีลูกค้าสนใจ เป็นข้างหนึ่งชานหักข้างหนึ่งเป็นเสือตบตูดทรงดอกบัวเนาะค่ะ เพื่อมีลูกค้าสนใจแบบแปลกๆเนาะค่ะ แหวกแนวไปเนาะค่ะเนาะ เป็นชานหักปรับได้ แล้วก็เป็นเสือตบตูดข้างหนึ่งนะคะ ก็เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งสามตัวนี่ ของจะส่งลูกค้ามื้ออื่นนี่แหละค่ะ เป็นทรงกลม ชานหักถอดได้เนาะค่ะ ปรับได้ถอดได้ ก็ปรับเป็นชานตรงแล้วก็ปรับลงเป็นชานหักแบบนี้แล้วก็ถอดออกได้นำเนาะค่ะเนาะ นะคะ ทางเพิ่นจะเฮ็ดระบบถอดได้ ใส่พร้อมเนาะค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยายบลก็เฮ็ดเพนียดเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะบ่ได้เซาเนาะค่ะเนาะก็ ยังรับลูกค้าคือเก่า ผู้ใดสนใจก็กริ๊งกรางโทรเข้ามาสั่งจองคิวได้เนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามคิวคือเก่าล่ะค่ะยายบลบ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ เป็นงานครอบครัวเนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ได้ เป็นธุรกิจใหญ่โตอิหยังเนาะค่ะเฮ็ดระบบครอบครัว เฮ็ดไปเรื่อยๆช่างก็มีคนเดียวเนาะค่ะ เฮ็ดไปตามคิวไปเรื่อยๆใครสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้ค่ะ เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งเป็นชานตรงเนาะค่ะช่างกำลังเฮ็ดอยู่ ชานตรงสองข้าง เก็บตามคิวนะคะ ตัวนั้นก็คิวต่อไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ค่ะมาโชว์สามตัว เพื่อมีลูกค้าสนใจที่อยากได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ จากคนดัดแปลงขึ้นมาข้างหนึ่งเป็นซ่านหาข้างหนึ่งเป็นเสื้อตบตูดค่ะ ผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนค่ะตัวนี้ สวยงามเนาะค่ะ สิมีแบบสีดำ ลูกค้าคนที่มักสีดำให้พ่นสีดำให้ก็ แจ้งมาล่วงหน้าเลยเนาะค่ะเนาะคือสั่งแล้วก็แจ้งเลยว่าเดี๋ยวสีใดทรงใดเนาะค่ะ เอาแบบใดทรงใด ยายบนสิได้เขียนรายละเอียดไว้ฮอดคิวก็สิได้เฮ็ดให้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เอามาโชว์สามตัวนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จังพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวยายบนเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ